ของเล่นเด็กจัดการอย่างไร พอจะทิ้งบริจาคก็บอกจะเล่นห่วงของเด็กนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าของเล่นชิ้นไหนที่มันทำให้เขามีความสุขหรือมันผูกพันกับเขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง และข้อ2นะคะ เด็กเนี่ยเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ของการมีความสุขจากการให้ เขาจะมีประสบการณ์อย่างเดียวก็คือการที่เขามีความสุขจากการได้รับคุณพ่อคุณแม่ซื้อของให้แบบนี้ค่ะ เขาก็จะห่วงความสุขของเขา เขาก็จะห่วงของเล่นของเขา เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าถ้าให้ไปแล้วความสุขเขาจะหายไป เพราะฉะนั้นกรณีนี้ค่ะคุณแม่พาเขาไปมีประสบการณ์ค่ะ ไปมีประสบการณ์ของการสร้างความสุขด้วยการให้ค่ะ พาไปสถานที่เด็กกำพร้าหรือว่าสถานที่บริจาคแบบนี้นะคะ หรือคุณแม่นะคะก็ลองจัดบ้านให้เขาเห็นให้เขาดูนะคะ แล้วก็เล่าให้เขาฟังนะว่าเนี่ยแม่จะเอาของของแม่เนี่ยไปบริจาคนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะทำได้ค่ะ พอเขาเห็นเราทำเขาก็จะกล้าทำค่ะ แล้วเมื่อเราเล่าให้เขาฟังแบบนี้แล้วเขาไปเห็นเด็กที่เขาต้องการจริงๆแบบนี้เขาก็อยาก